สถานีรถไฟนาพู่เดิมเป็นที่หยุดรถ ตั้งอยู่บ้านนาพู่ ตำบลนาพู่ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี เป็นสถานีชั้นสาม ลำดับที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ห่างจากสถานีรถไฟกรุงเทพ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เปิดสถานีระหว่างสถานีรถไฟอุดรธานีกับสถานีรถไฟนาทา สายตะวันออกเฉียงเหนือ เปิดใช้เป็นทางการเมื่อวันจันทร์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายวุฒิชาติ กัลยาณมิตร ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยในขณะนั้นเป็นประธานในพิธีเปิดสถานีนาพู่ จุดประสงค์เพื่อใช้ในการจัดหลีกขบวนรถ และรองรับการขนส่งด้านเศรษฐกิจในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น และมีนายสุเทพพิทักษ์กุลเป็นนายสถานี และเป็นนายสถานีคนแรกของสถานีรถไฟนาพู่จนถึงปัจจุบันนายสถานีนาพู่และพนักงานประจำที่สถานีนาพู่เมื่อยามว่างเว้นจากภารกิจด้านงานหลัก จึงใช้เวลาพัฒนาจัดสวนหย่อม หาไม้ดอกไม้ประดับมาปลูกเพื่อความสวยงาม และความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับสถานที่ เป็นที่ประทับใจกับผู้โดยสารและผู้ที่สัญจรไปมา จากการตกแต่งและปรับปรุงดูแลสถานที่อย่างต่อเนื่อง จึงได้รับคำชมจากผู้โดยสาร และผู้บังคับบัญชา ซึ่งในปีนี้เองคือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานีนาพู่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ระดับแขวง ประเภทกันดาร ซึ่งสถานีนาพู่สังกัดแขวงเดินรถนครราชสีมา กองจัดการเดินรถเขตสอง ผมต้องขอแสดงความดีใจกับพนักงานสถานีรถไฟนาพู่ กับผลงานที่ท่านได้รับ คือรางวัลชนะเลิศความสะอาด และความเรียบร้อย ระดับแขวงจากผู้บังคับบัญชา ของการรถไฟแห่งประเทศไทย มาณโอกาสนี้
Well, the Pope takes a poop and the president too, and the fancy pants banker in his three-piece suit, the big fat general and all of his troops. The truth of the matter is everybody poops. The famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump. But can the size of Canada can't spray away the truth, 'cause even if they don't admit it, everybody poops. Everybody poops. Everybody poops. Sure things number more than two. Death and taxes and everybody poops. Some days it's easy, other days it's hard. But if your system's working, thank your lucky stars. Nobody talks about it, not a word is said. But if you're not pooping, then it means you're probably dead. The destitute and homeless have to do it, it's true. But even all the wealthy people gotta make do. And if you live long enough, it's happening to you. Sooner or later, everybody poops. Everybody poops. Everybody poops. Sure things number more than two. Death and taxes and everybody poops. Death and taxes and everybody poops. Death and taxes and everybody poops. Poopy-doop.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องช.ป๊อกด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย